สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหา เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของราศีธนูนะคะ ราศีธนูเกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราธาตุไฟกลางธาตุมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีเกิด อ่า เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของราศีธนูกันนะคะ อาจารย์ต้องขอบอกก่อนดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ อาจารย์เจอมีลูกดวง เอ้ยไม่ใช่ลูกดวงสิ มีคนที่เข้ามาชมในช่องนะ แล้วบอกอาจารย์ว่าเป็นคลิปโจร อาจารย์ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ฟัง ฟังแค่เป็นเรื่องราวของ อ่า ไกด์ไลน์ในนำทาง แต่ถ้าไม่ตรงกับคุณ คุณก็แค่เลื่อนหนีไปเท่านั้นเองนะคะ ต้องขอความกรุณาในการ อ่า คอมเมนต์ในช่องด้วยนะคะ แรงนิดนึงนะ มีอยู่คนนึงแหละที่เขาพูดมา ฉะนั้นถ้าเขามาฟังอีกอาจารย์ต้องขอร้องนะคะ ว่าอย่าใช้คำพูดแบบนั้นรุนแรงมากเกินไปนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ โอเค สำหรับคนอื่นที่เข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักอาจารย์ขอบคุณมากๆ เป็นกำลังใจดีๆสำหรับอาจารย์เลยแหละนะ แต่ถ้าคนไหนคอมเมนต์แรงๆมากรรมนั้นก็จะส่งผลกับคุณนะคะ ทำอะไรได้อย่างนั้นนะคะ โอเค ขออนุญาตนะคะสำหรับลูกดวงที่น่ารักน่ารักเข้ามาชมในคลิปนะอาจารย์ก็ต้องขอพูดนิดนึงนะคะ เพราะแรงมากสำหรับอาจารย์เนาะ อ่า ดวงโดยรวมนะคะ มาดูคุณธนูหน่อยนะวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง สามไม้ Justice สี่เหรียญ เอ่อ Eight of Wands หกถ้วยค่ะ อ่า ขอดูหน่อยนะคะ คนรักของคุณธนูเป็นอย่างไรบ้าง ให้สามารถสลับกันได้นะคะ หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ ขอดูคนรักของคุณธนูหน่อยนะคะ The Star สิบเหรียญ Eight of Swords King of Pentacles และก็ King of Swords อ่า ขอดูหน่อยสิ อดีตที่ผ่านมา อดีต อดีตที่ผ่านมา ความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง The Death สองถ้วย Page of Wands Queen of Wands แล้วก็ The Magician เรื่องราวความรักของคุณธนูนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของถ่านไฟเก่าคลุกขึ้นมาอีกครั้ง หรือการได้ไปง้อขอคืนดีกันเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะว่ามีความคิดถึงความห่วงใย ยังมีเรื่องราวของการยังเก็บกอดความรู้สึกนั้นไว้ คนคนนี้ยังอยู่ในใจของฉัน ยังออกจากความรู้สึกของฉันไม่ได้เลยนะคะ มามีการทวงถามความยุติธรรมให้ให้กันและกันนะคะ มีเรื่องราวของการ มีเรื่องราวของการหย่าร้างหรือเตรียมตัวจะหย่าร้าง แต่พอคิดถึงได้ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็กลับมาเป็นความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของการจับปลาสองมือยังมีอยู่นะคะ ยังจับปลาสองมือยังมีอยู่และมีเรื่องราวของความรักที่เป็นเรื่องราวของความรักสามเศร้านั่นแหละค่ะ ยังค้างคาอยู่แต่ก็ยังมาขอคืนดีกัน เพราะว่ายังคิดถึงยังห่วงใยคนรักเก่าอยู่นะคะ ไม่อยากที่จะจากกันไปในเรื่องราวตรงนั้นด้วยก็ได้นะ อ่าทีนี้ คนรักของคุณธนูนะคะ มีเรื่องราวของการตั้งกำแพงเกิดขึ้นในใจ รู้สึกว่า ความรักที่เรามีให้กันในเรื่องราวของความรู้สึกความสัมพันธ์เนี่ยรักแหละฉันคือครอบครัวของเธอ ฉันคือเรื่องราวของความรัก ฉันคือเรื่องราวของความสุขที่มีร่วมกัน การให้การเปย์การดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยคิดว่าคนรักของคุณธนูเนาะเขาบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะทำแล้วก็ดูแลคุณได้ดีมาก มีเรื่องราวของรู้ว่ามันยากมันไม่รู้ว่ามันลำบาก แต่เขาก็จะพยายามทำและพยายามที่จะดูแลคุณธนูให้ดีนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสุขความสมบูรณ์แบบ แต่แลดูว่าถ้าไม่ใช่คุณธนูก็เป็นเขาละค่ะที่เป็นการยกดาบตั้งกำแพงเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะดีพยายามที่จะกลับมา แต่แลดูว่ายังมีความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจที่มันเป็นความตะกิดตะขวางใจว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้มาก่อนแล้วมันก็จะมีอารมณ์ที่แบบเออฉันยังไม่มั่นใจนะฉันยังรู้สึกว่า ฉันยังไม่มั่นใจกับเธอสักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นก็ได้นะอ่าอดีตในอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณทั้งคู่นะคะเป็นความรักที่รักกันฉันรักเธอเธอรักฉันมาเป็นอย่างดีแต่วันหนึ่งที่มีความรักใหม่เกิดขึ้นจึงทำให้ความรักของคุณสองคนได้จบลงไปได้มีเรื่องราวของ การใช้ แผนการวิธีการหรือเรื่องราวของความคิดความชาญฉลาดในเรื่องราวของความรักนะคะก็เลยมีการที่ได้จบในความสัมพันธ์แต่จบมันไม่ใช่จบแล้วจบเลยนั่นเป็น The Death จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหรือจบแล้วกลับมาหากันอีกครั้งได้นะคะเป็นการถอยออกห่างในเรื่องราวความสัมพันธ์กันในอดีตที่ผ่านมานะคะก็มีคนใดคนหนึ่งที่มีเหตุมีผลและใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะในความคิดพิจารณาในเรื่องราวของความรักที่มันเป็นปัญหาอาจจะนิ่งเงียบเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นก็ได้นะคะเพราะเขาเป็นคนค่อนข้างที่ฉลาดหรือคุณสองคนฉลาดด้วยกันทั้งคู่นะคะแก้ไขปัญหาพลิกวิธีการถ้าช่วงนี้มันมีปัญหาก็ถอยห่างกันไปพอเวลาที่ทุกคนมีอารมณ์ที่มีสติมากขึ้นมีความคิดที่ดีมากขึ้นก็จะค่อยกลับมาหากันประมาณนั้นคือเรื่องราวของคุณในอดีตที่ผ่านมาเนาะ อ่าทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าถ้าคุณธนูนะพูดได้บอกได้จะบอกคนรักที่มีประเด็นกันจะบอกว่าอย่างไรขอดูหน่อยนะ Temperance เจ็ดถ้วย Queen of Pentacles The Tower The Sun เรื่องราวความรักนะคะของคุณ คุณธนูบอกว่าถึงแม้ความรักมันจะจบลงไปแล้ว มันจะมีการจบหรือมีเรื่องราวของการเลิกกันไปแล้วเนี่ย ฉันรู้ว่าคุณ เป็นคนที่ ใครๆก็เข้าหาเยอะ ตัวฉันเอง ฉันมีความสุขที่ได้มีคุณ มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณ ถามว่าน้อยใจไหมน้อยใจนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ด้วยความที่ว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของ การเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างที่ทำให้เราสองคนต้องต้องมาเป็นปัญหาแบบนี้ เอ่อ เรา จะมีความสุขกันได้อีกครั้ง ถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างมีการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึก หรือเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมใดๆที่เคยมีปัญหากัน ฉะนั้นเรากลับมาพูดคุยแล้วก็ เคลียร์ปัญหากัน เราจะไม่งอนกัน เราจะคุยกันด้วยเหตุผล ถ้าหากว่าเราคุยกัน ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาที่มีประเด็น อาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งได้ แล้วก็มีความสุขกันอีกครั้งได้นะคะเอ่อขอแค่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะพลิกด้านใหม่ก็ได้นะ ประมาณนั้นในเรื่องราวของความรู้สึกหรือหรือเรื่องราวของความคิดนะคะ เปลี่ยนแปลงความคิดใหม่เผื่อเราจะกลับมาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันอีกครั้งได้นะคะ ประมาณนั้นอ่าทีนี้ขอดูซิว่า คุณธนู คนรักของคุณธนู คนรักของคุณธนูพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร ขอดูหน่อยนะ คนรักคนรักถ้าพูดได้บอกได้ จะบอกว่า Eight of Cups ค่ะ สี่ดาบ Page of Cups สิบถ้วย ห้าถ้วย คนรักของคุณธนูบอกว่า ฉันเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมา ครอบครัวของเรา ชีวิตความรักของเรา สามารถที่จะเป็นครอบครัวหรือสามารถที่จะเดินเป็นเรื่องราวของความรักที่ดีในวันข้างหน้าได้ แต่ด้วยความแต่ด้วยความที่ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะความรักใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นแหละ จึงทำให้เราสองคนต้องแยกอยู่มุมใครมุมมัน safe zone ของใครของมัน เสียใจนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วฉันเองก็รู้สึกว่าเธอคือความรักของฉัน เธอคือคนที่ฉันรักที่สุด และฉันเจอคนที่ใช่แล้วสำหรับฉัน ตัวเธอเองฉันก็คิดว่าเธอก็รักฉันเช่นเดียวกับที่ฉันรักเธอ แต่ความรักใหม่ที่เกิดขึ้นมานั่นแหละ จึงทำให้มันเป็นประเด็นเป็นปัญหา ฉันไม่โทษใคร โทษที่ตัวฉันเอง ที่ฉันพลาดหรือฉันทำในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในมุมนั้นนะคะ ประมาณนั้น อืม นะ ไม่รู้คนไหนล่ะ สลับกันเอานะคะ ถ้าถ้าเรื่องนี้ไปเป็นคนรักของคุณธนูหรือคุณธนูเป็นแทนในเรื่องราวตรงนี้สลับกันเอาเนาะไพ่มันประมาณนั้นนะคะ อ่าทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าคุณสองคนความรักจะเป็นไปในทิศทางไหนในวันข้างหน้านะ เสียใจละค่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ก็รู้ว่าทั้งสองคนยังรักกันฉันรักเธอเธอรักฉันเราต่างเจอกันแล้วในความรู้สึกแต่เพราะความรักใหม่ที่เกิดขึ้นจึงทำให้เป็นประเด็นเป็นปัญหาเนาะ Judgment The World Queen of Cup ห้าดาบและเก้าเหรียญ อดีตอนาคตที่จะถึงนะคะความเป็นไปได้ในวันข้างหน้าความรักของคุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะมาพูดมาคุยกันมาเจรจากัน นะคะมีความคิดถึงต่างฝ่ายต่างคิดถึงแต่ไม่ยอมที่จะ มาเปิดเปิดปากคุยก่อนไงคนใดคนหนึ่งอาจจะไม่ยอมมาพูดหรือคนใดคนหนึ่งอาจจะพยายามรอให้อีกคนมาพูดก่อนหรือมาง้อฉันก่อนนะคะต่างฝ่ายต่างก็ยังรอรอดูท่าทางของกันของกันและกันซึ่งอาจารย์มองว่าคุณสองคนสามารถที่จะเข้ามาพูดมาคุยได้แต่ลดอีโก้ลดลดทิฐิหรือลดละวางการเอาชนะกันเกิดขึ้นตรงนั้นด้วยก็ได้นะว่าเธอมาง้อฉันก่อนสิถ้าฉันไม่ง้อเธอหรอกเธอมาง้อฉันก่อนสิอะไรเงี้ยมีเรื่องราวตรงนี้ถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างลดลงแล้วค่อยๆหันหน้าเข้าหากันอาจารย์ว่าคุยกันได้นะปรึกษากันได้คุยกันได้นะคะมีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องลดวางดาบลงนะคะดาบใครดาบมันลดลงทั้งคู่แหละนะคะถ้ายังถือดาบใส่กันก็ฟันกันโฉงเฉงฉะนั้นลดดาบลงนะคะลดกำแพงที่เกิดขึ้นในใจลงแล้วคุณสองคนจะหันกลับมาคุยกันได้แล้วก็ปรองดองกันได้ในวันข้างหน้านะคะ ลดทิฐิลงนิดนึงนะอันนี้เรื่องราวของคุณธนูและคนรักนะคะประมาณนี้ ไพ่สลับกันได้แล้วก็ไพ่อาจจะไม่ตรงใครเลยก็ได้นะคะเพราะเป็นไพ่โดยรวมแต่ถ้าใครต้องการดูส่วนตัวนะคะอยากรู้ว่าแม่นไม่แม่นทักมาหาอาจารย์นะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าค่ะเบอร์โทรไลน์ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์ตามเบอร์โทรมานะคะแล้วทักเข้ามาหาอาจารย์ค่าครูไม่แพงหรอกค่ะโปรโมชั่นกลางวันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทช่วงช่วงกลางวันโปรโมชั่นนะคะแปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาส่วนกลางคืนค่าครูปกติค่ะห้าเก้าเก้านะใครสะดวกเวลาไหนทักมานะคะอยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาอาจารย์นะคะจะได้รู้ว่าอาจารย์เป็นคลิปโจรหรือเปล่านะคะถ้าใครสงสัยให้ทักมาหาอาจารย์นะว่าอยากรู้ดวงส่วนตัวนะคะโอเคสำหรับ คลิปนี้อาจารย์ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยความจริงใจจริงๆอาจารย์ต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ อาจารย์ต้องขอต้องขอโทษขออนุญาตนะคะ ที่อาจจะใช้คำพูดบางคำที่รุนแรงแต่บางคนก็รุนแรงกับอาจารย์จริง ๆ นะคะ อาจารย์ต้องขออภัยด้วยเพราะอาจารย์ทำคลิปด้วยความปรารถนาดีต่อกับทุกๆท่าน แต่ไม่ใช่ว่าคนที่เอาไปฟังแล้วรู้สึกไม่ดีแล้วก็มาโทษคนนั้นคนนี้ต้องโทษตัวเองนะคะ อย่ามาโทษคนอื่นเขานะคะ ต้องขออภัยด้วยจริง ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับคลิปการชมคลิปวิดีโอของอาจารย์ ที่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆจากใจค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ